สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich2563 กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้องลอตโต้ VIP ย้ำว่าเป็นแนวทางนะคะ ให้สมาชิกได้ไปต่อยอดการใครสนใจโปรแกรมสนใจตัวช่วย สนใจดูรอบต่อรอบก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะแอดมีโปรแกรมนะคะ ช่วยจะได้ไม่ต้องคิดมากในการลงทุนการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีตัวช่วยเนาะสูตรก็คือ100บนบวก1นะคะ1คือค่าคงที่นะคะ เล่น 2 ตัวล่าง ข้อจำกัดของ 2 ตัวล่างก็คือว่าถ้าเลขออกเบิ้ลถ้าเราไม่กดกันเบิ้ลก็คือถ้าเลขออกเบิ้ลคือเราจะสูตรเราก็จะไม่เข้านะคะ สูตรเราก็จะหลุดนะคะ ถ้านี่คือข้อจำกัดของ 2 ตัวล่างนะคะแต่ว่าแอดเห็นเข้ายาวๆตั้งแต่รอบที่ 2 จนถึงรอบที่ 7 แล้วแอดก็เลยมาลงเป็นแนวทางนะ ซึ่งมีข้อจำกัด แต่ถ้าเราเพิ่มเลขเบิ้ลเข้าไปนะคะ เพิ่มตัวเลขเบิ้ลเข้าไปก็จะเพิ่มต้นทุนนะคะ ถ้า ก็จะเพิ่มต้นทุนอีก 8 บาท ถ้าลงทุนตัวละ 1 บาทนะ ซึ่งตรงอยู่ที่ 28 ตัวนะคะ กลับอีก 28 รวมเป็น 56 เราจะเล่นแบบตรงหรือแบบกลับ เราก็ต้องเช็คสถิติย้อนหลังนะคะ ว่าออกในรูปแบบไหน เราจะเล่นแบบตรง 28 ตัว แล้วก็การเบิ้ลอีกบวกอีก 8 นะคะ ก็รวมเพิ่มเข้าไปนะ แอดก็มาลงเป็นแนวทางนะคะ เข้ายาวๆเลยสำหรับคนที่มีโปรแกรมแล้วรอบที่ 8 เอาเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 เอาไปเล่น 2 ตัวล่างนะคะคือซึ่งโปรแกรมจะจับวินให้แล้วนะคะ จับวินให้เรียบร้อยแล้ว จับวินนี่คือแบบตรงนะ 28 ตัว แต่แอดก็แนะนำว่าเอาแบบตรงหรือแบบกลับเราดูย้อนหลังนะคะ ก็รอบที่ 7 ก็จะเอารอบที่ 6 มาคำนวณสำหรับคนที่ไม่มีโปรแกรมนะร้อยบนก็คือ 8 บวกค่าคงที่คือ 1 8 บวก 1 ได้ 9 นะ เพิ่มให้ได้ 8 ตัวจับวิน 8 ตัวนั่นเอง รอบที่ 7 ออก 0 2 7 9 6 9 5 2 ตัวล่าง 95 นะคะ ออกตรงๆเลย 95 รอบที่ 8 เราก็จะเอารอบที่ 7 มาคำนวณร้อยบนก็คือ 0 บวกค่าคงที่คือ 1 0บวก1ได้ 1 นะ เพิ่มให้ได้ 8 ตัวจับวิน 8 ตัวโปรแกรมจะจับวินให้รอบต่อรอบนะคะ รอบนั้นๆนะ ดูตรงนี้นะคะ รอบที่ 8 รอลุ้น ซึ่งทีนี้เราจะดูว่าออกแบบตรงหรือแบบกลับเรามาดูอย่างนี้นะคะ ก็เอารอบที่ 3 นะ 68 นะคะ 2 ตัวล่างคือ 68 เราคำนวณได้ 68 ตรงๆนะคะ รอบที่ 4 ออก 24 24 ก็ตรงเหมือนกันนะคะ ถ้าตรงเดี๋ยวจะทำเครื่องหมายถูกไว้อย่างนี้นะ รอบที่ 2 ออก 06 06 ก็ตรงๆทำเครื่องหมายถูกตรง 3 รอบแล้ว รอบที่ 5 ออก 57 นะคะ ก็ตรงอีกเหมือนกัน ตรงอีก รอบที่ 6 ออก 84 แต่ว่าแบบ เราคำนวณได้ 48 แบบกลับแบบกลับกากบาทไว้ รอบที่ 7 ออก 95 95 ก็ตรงอีกนะคะ รอบที่ 8 รอลุ้นแอดว่าน่าจะเป็นแบบตรงนะคะ เพราะว่าตรงเข้าเยอะแล้ว ตรงก็อยู่ที่ 28 ตัวนะคะ ตรงอยู่ที่ 28 ตัว ถ้าเลขออกเบิ้ลแต่ที่ออกมายังไม่มีเบิ้ลเลยเนาะก็ไม่ต้องกดกันเบิ้ลถ้าเรากดกันเบิ้ลเราก็จะเพิ่มต้นทุนนะคะ ก็ใช้ทุนแค่ 28 บาทเองนะคะ นี่คือ 2 ตัวล่างนะคะแอดก็มาลงเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ไปต่อยอดกันนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับฟังจนจบเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ